อันนี้เป็นชิ้นงานล่าสุดนะครับ ขวดน้ำเป๊ปซี่ แล้วก็เสก จับอุ้งมือปิดนะครับปิดอุ้งมือ แล้วสะบัด นะครับแล้วสะบัด ตัวนี้ สุดยอดครับ ตัวนี้ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับเพิ่มสปริงให้แรงขึ้น ตัวนี้เป็นมายากลเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับแต่ถ้าเด็กๆก็จะใช้ภาพติดหน่อย ก่อนอื่นเขาบอกนะครับ ในผลงานการประดิษฐ์อะไรต่างๆหรือการทำอะไรต่างๆขึ้นมานี่ก็เพื่อเด็กๆนะครับ หนูมาเล่นมายากลกับอาจารย์นะครับไม่แพงครับไม่แพง ก็พออยู่ในวิสัยที่จะจัดหาซื้อได้และเป็นมายากลที่สวยงามนะครับ ยิ่งทำยิ่งสวยครับยิ่งทำยิ่งสวย นะครับมาติดต่ออาจารย์สมศักดิ์ได้ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เวลา 12.00 น.ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็นนะครับ เวลามาถึงก็มาถาม เจ้าหน้าที่ได้เลยพวกตรวจการนะว่าอาจารย์สมศักดิ์โครงการ 15 ถนนคนเดินอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วอย่าลืมมาโทรศัพท์ไปด้วยก็ได้นะครับจดเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ด้วยนะครับ 085-126-2672 ไม่แพงครับรับรองว่าไม่แพงสอนกันถูกๆสตาร์ทที่10 บาท20 บาท30 บาทนะครับ ไม่มีเงินก็สามารถเล่นมายากลได้นะครับมีหลายคลิปที่อาจารย์สอนไปตอนนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ เสกแบงค์บาทเป็นเสกเหรียญบาทเป็นเหรียญ10นะครับเสกเหรียญบาทเหรียญหนึ่งเป็น4เหรียญนะครับลองค้นดูในคลิปนะครับสอนพวกกลง่ายๆสำหรับเด็กๆนะครับย้ำอาจารย์ศักดิ์ เน้นที่กลเด็กๆนะครับสามารถนำไปโชว์ได้ สวัสดีครับ